มาเลยเอยอยลยคุณนเลยเปลนกเอยตียเลยมาขอสันเีว่าตีอย่ตนี้งาดูเนี่ยเนี่ยนเยสากิพมันลเปลี่ยนใช่ไหมเปล่าเลยจะนี่เหรอแต่พ่อที่มนลังค่ะพ่ต้องยินใจแล้วอ้ะอเจ้ที่แบบกูไม่ใช้ปลาเอ เอ้สีไม่ได้ยังมาแบเน้ยไม่ได้ลอบ้าไม่เนะยนร้อนเนี่ยยเนนเนี่ยนะพูนะเงเราซีเออันมาเนุ่นะไปชอบวะไปชอบวอ้านบ้านลีเพงหลีเอเพหลีเอเลงเนือน่เนือแนลีเนะเ้เน่อเนะมาเรอน่นะเนงไมนีนแกกนี่เกีังกินเน่อน